อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องใช้เครื่องครัวรีนาแวร์แล้วเครื่องครัวยี่ห้ออื่นๆพวกเทฟลอนหรือว่ากระทะสแตนเลสทั่วไปอ่ะอยากรู้ว่าเครื่องครัวรีนาแวร์มันดียังไง
ผมอยากให้เราคิดภาพนะครับ เหมือนรถยุโรปกับรถญี่ปุ่น ถามว่ามันก็ขับได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราศึกษาสักนิดนึง เราก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน หนึ่งเลยวัสดุที่เขาใช้เทคโนโลยีที่เขาใส่มาในตัวสินค้าก็แตกต่างกัน สมรรถนะต่างๆก็แตกต่างกัน มันก็อยู่ที่กำลังซื้อด้วย ถ้าคุณมีกำลังซื้อรถญี่ปุ่น ก็เหมือนผมอะผมก็ซื้อรถญี่ปุ่น ผมมีกำลังซื้อเท่านี้ แต่ผมก็ต้องเข้าใจว่า รถญี่ปุ่นก็ไม่มีทางเหมือนรถยุโรป คนที่เขามีกำลังซื้อ เขาก็จะเลือกรถยุโรป เพราะเนื่องจากเขาต้องการความปลอดภัย ต้องการสมรรถนะที่ดี เขาต้องการขับด้วยความเร็วแต่ยังคงความปลอดภัยอยู่ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็เหมือนกับสินค้า Renaware นั่นแหละ ถามว่าคุณจะเลือกใช้กระทะเหล็ก กระทะเทฟลอน หรือสแตนเลสทั่วๆไปคุณก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันก็จะต่างกันเรื่องของวัสดุที่เขาเลือกใช้ก็ตามราคา ความคงทนต่างๆ ถ้าสมมติคุณมองว่าเครื่องครัวราคาใบละห้าร้อยพันหนึ่งเสียก็ทิ้งอะไรเงี้ย ถ้าคุณมีความคิดแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าคุณมองว่าคุณอยากซื้อมาแล้วใช้ยาวๆ คุณมีความผูกพันกับใบเนี้ย แล้วถ้าสมมุติวันหนึ่งมันเสียขึ้นมาเนี่ย คุณก็ต้องทิ้งถูกไหม แต่อย่างใบเนี้ยสมมุติผมมีความผูกพัน แล้วใบเนี้ยมันเป็นวัสดุที่ดีที่สุดในโลกที่เขาเลือกใช้ มันจะอยู่กับผมไปจนผมแก่ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าตัวนี้เขาใช้เป็นสแตนเลสเกรดเครื่องมือแพทย์เลย เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันกับรถนั่นแหละ ถ้าหนึ่งเลยคุณมีกำลังซื้อประมาณไหนคุณก็เลือกซื้ออันนั้น แต่มันแตกต่างกันแน่นอน